สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเด่นบนนะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ เป็น สูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1รางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักแสนคูณ4 9คูณ4นะคะได้36ใช้6นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลัก10คูณ2 7คูณ2นะคะได้14ใช้4บวก รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่2ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย บวก5นะคะ บวก9บวก รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่1ใช้หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะ บวก9บวก4แล้วก็รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลัก10บวก2บวก1คงที่นะคะ6บวก4นะคะเป็น10บวก5เป็น15บวก9เป็น24นะคะ24บวก9เป็น33 33บวก4เป็น37 37นะคะบวก2เป็น39 39บวก1นะคะเป็น40เลขเด่นนะคะ ตัวแรกคือ0 0บวก1นะคะได้1 1บวก1ได้2นะคะ เลขที่ออก481นะคะ เข้าที่1หลักหน่วย ต่อมานะคะ8คูณ4ได้32นะคะ ใช้2 9คูณ2ได้18ใช้8บวก8หลักร้อย บวก9หลักหน่วย บวก5หลัก10บวก9นะคะหลักหน่วย บวก4หลัก10บวกตามด้วย1คงที่นะคะ 2บวก8นะคะเป็น10บวก8เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก5เป็น32นะคะ32บวก9นะคะเป็น41 41บวก4นะคะเป็น45 45บวก1นะคะเป็น46เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นะคะ เลขที่ออก5 9 8นะคะ เข้าที่8หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ9คูณ4ได้36บวก7คูณ2ได้14บวก7บวก9บวก5บวก4บวก0แล้วก็บวก1คงที่นะคะ6บวก4เป็น10นะคะบวก7เป็น17 17บวก9เป็น26 26บวก5เป็น31นะคะ31บวก4นะคะเป็น35 35บวก1นะคะเป็น36เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8เลขที่ออกนะคะ116เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ9คูณ4ได้36บวก1คูณ2ได้2บวก7หลักร้อยบวก3หลักหน่วย บวก3หลัก10บวก3หลักหน่วย บวก3อีกครั้งนะคะหลัก10แล้วก็บวกตามด้วย1คงที่6นะคะบวก2เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก3นะคะเป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก3เป็น24 24บวก3เป็น27 27บวก1นะคะเป็น28 เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ8 8บวก1ได้9 9บวก1นะคะได้0เลขที่ออกนะคะ6 9 0เข้าที่0นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ2คูณ4ได้8 6คูณ2ได้12บวก7หลักร้อย บวก7หลักหน่วย บวก3หลัก10บวก7หลักหน่วย บวก7หลัก10นะคะแล้วก็บวกตามด้วย1คงที่8นะคะบวก2เป็น10บวก7เป็น17 17บวก7เป็น24 24บวก3เป็น27 27บวก7นะคะเป็น34 34บวก7เป็น41 41บวก1นะคะเป็น42นะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4เลขที่ออกนะคะ5 9 3เข้าที่3หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ5คูณ4ได้20ใช้0นะคะ4คูณ2ได้8บวก3หลักร้อย บวก4นะคะหลักหน่วย บวก2หลัก10บวก1หลักหน่วย บวก3หลัก10บวกตามด้วย1คงที่0บวก8ได้8บวก3เป็น11บวก4เป็น15 15บวก2นะคะเป็น17 17บวก1เป็น18 18บวก3เป็น21 21นะคะ บวก1เป็น22ทวนอีกครั้งนะคะ0บวก8ได้8บวก3เป็น11บวก4เป็น15บวก2เป็น17บวก1เป็น18บวก3เป็น21บวก1เป็น22นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4เด่น2นะคะ3แล้วก็4นะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือ2 3 4นะคะ งวดประจำวันที่16นะคะพฤษภาคม16มิถุนายนนะคะ2567จะเดินต่อหรือไม่หรือว่าจะหลุดนะคะคลิปนี้นะคะก็เลขเด่นที่ได้คือ3 2 3 4นะคะคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ